กรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยต้องการให้มีการเอาผิดคนทำเอกสารสำหรับกอรมนซึ่งป้ายสีการเมืองส่วนทบเขารับว่ามีทีมปฏิบัติการเชิงข้อมูลข่าวสารพิเศษแต่ว่าเป็นการทำประชาสัมพันธ์อันนี้เป็นเรื่องซึ่งต่อเนื่องมาจากตอนที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจและมีการเปิดประเด็นนี้นะครับโดยที่นี่คุณเห็นการแถลงข่าวของกรรมาธิการในสภาผู้แทนซึ่งนำโดยรังสิมันต์โรมแต่ว่าในตอนที่อภิปรายไม่ไว้วางใจรอบที่ผ่านมาเนี่ยสสพรรคประชาชนเขาก็กล่าวหาในการอภิปรายว่าหน่วยงานของกรมนเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ในแบบที่มีการประสานงานในระดับของเหล่าทัพต่างๆและมีการแบ่งงานในการคอยติดตามแล้วก็รวมไปถึงการใส่ร้ายป้ายสีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นนักการเมืองบุคลากรทางการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สื่อสารมวลชนอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะครับจนในที่สุดทางกรรมาธิการซึ่งก็มีสสของพรรคประชาชนนั่งอยู่ในประธานกรรมาธิการเนี่ยรังสิมันต์โรมเขาก็เลยเชิญโฆษกกรมนมาชี้แจงและโฆษกกรมนเขาก็ชี้แจงว่าเอกสารดังกล่าวซึ่งเกี่ยวกับ ไอ โอ ที่เผยแพร่ก็เป็นเอกสารจริงนะฮะแต่ชี้ว่าเนื้อหาเป็นการกระทำซึ่งเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ภายในของกรมนเองและข้อหาบางส่วนนำมาจากอินเทอร์เน็ตคณะกรรมาธิการตั้งข้อสังเกตว่าหากเป็นข้อผิดพลาดจริงต้องมีการดำเนินการลงโทษผู้ซึ่งกระทำความผิดเพราะลักษณะความผิดปกติที่เกิดขึ้นซ้ำซากคล้ายเป็นความจงใจใส่ร้ายป้ายสีทางการเมืองโอเคแต่ผมคิดว่า key fact ในเรื่องนี้คือกรมนยอมรับว่าเป็นเอกสารจริงไงเอกสารจริงที่สสพรรคประชาชนนำมาเปิดในอภิปรายรอบที่แล้วมันค่อนข้างหนักนะฮะคือมันมันพาดพิงรวมไปถึงการปฏิบัติการแบบติดตามแล้วก็หาเรื่องนักการเมืองหลายคนเยอะมากรวมทั้งนักวิชาการด้วยนะฮะถ้าเขายอมรับว่าจริงเนี่ยมันเป็นการพิสูจน์ว่ารัฐพันลึกมีอยู่จริงทั้งทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นหลักฐานซึ่งปรากฏก็คือว่าตกลงแล้วทบเขายอมรับว่ามีคณะทำงานพิเศษอยู่จริงตามโครงสร้างที่มีชื่อท่านพลเอกพลเอกธรรมนูญวิถีเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าคณะทำงานแต่ยืนยันว่าคณะทำงานดังกล่าวมีหน้าที่เพียงเผยแพร่และประชาสัมพันธ์งานของกองทัพบกเท่านั้นไม่ได้มีการดำเนินการใดๆในลักษณะ ไอ โอ ที่เป็นการใส่ร้ายป้ายสีหรือการสร้างความแตกแยกทางการเมืองแต่ว่าตอนนั้นที่สสพรรคประชาชนอภิปรายเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้าง very damning นะฮะ damaging มากเลยเพราะว่ามันมีงานซึ่งทำงานอย่างต่อเนื่องในหลายเรื่องนะฮะเป็นว่าประเด็นนี้ก็มีความคืบหน้าคณะกรรมาธิการเขาสรุปอย่างนี้เอกสารกรมนเป็นของจริงต้องติดตามการดำเนินการเอาผิดผู้เกี่ยวข้องคณะทำงานพิเศษทบมีอยู่จริงต้องตรวจสอบการทำงานต่อไปแม้จะมีการปฏิเสธเรื่อง ไอ โอ นะฮะแม้ทุกหน่วยงานปฏิเสธแต่ปฏิบัติการ ไอ โอ ที่สร้างความเสียหายยังคงมีอยู่ต้องมีผู้รับผิดชอบคณะกรรมาธิการจะทำหนังสือถึงหน่วยงานต่างๆเพื่อขอคำชี้แจงเพิ่มเติมและจะส่งเรื่องให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินและปปชตรวจสอบต่อไปพร้อมกันนี้คณะกรรมาธิการมีกำหนดการลงพื้นที่ในสัปดาห์หน้าเริ่มวันที่ หก พฤษภาคมเพื่อตรวจสอบประเด็นเกี่ยวกับทุนจีนการถล่มของอาคารสตงและปัญหาเหมืองแร่ มลพิษในแม่น้ำกกโอเคผมผมเจาะเรื่องนี้ต่อนิดนึงเพราะว่าวันนั้นผมบอกแล้วว่าสสของพรรคประชาชนรอบนี้เขาแจ้งเกิดในการอภิปรายในแบบที่ทั้งเนื้อหาแล้วก็สีสันแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยผมคิดว่าไอ้ประเด็นที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือว่ามีการประเมินถึงแผนการระยะยาวของพรรคประชาชนว่าเขาต้องการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างซึ่งสะเทือนโครงสร้างประเทศคือการยอมรับว่าเอกสารนี้มีจริงสำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญสำหรับผมในมุมของการปฏิบัติการ ไอ โอ ที่มีอยู่เพราะว่าผมคิดว่าในส่วนนั้นเขาก็คงจะทำอยู่บ้างนะฮะไม่มากก็น้อยก็แล้วแต่เขาอาจจะลดก็ได้หลังจากที่โดนแฉแต่ว่าอย่างไรก็ดีมันก็ทำได้แค่นั้นแต่สำหรับผมเนี่ยฝ่ายความมั่นคงในประเทศไทยเนี่ยเป็นฝ่ายความมั่นคงซึ่งมีฤทธิ์มีเดชแปลว่าเป็นฝ่ายความมั่นคงซึ่งมีเจ้าหน้าที่มีบุคลากรมีงบประมาณและเป็นหน่วยงานซึ่งเป็นรัฐพันลึกของจริงซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ว่านะฮะเอาจริงๆแล้วรัฐพันลึกของจริงเนี่ยมีไว้บ้างก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายในกรณีที่สหรัฐอเมริกามีประธานาธิบดีที่เลวและชั่วอย่างนายโดนัลด์เจทรัมป์เนี่ยถ้ามีรัฐพันลึกคอยกำจัดอาจจะเป็นโมเดลที่น่าสนใจมากก็ได้ไม่ได้พูดเล่นที่ผมพูดเนี่ยมันแรงแต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันแรงในเชิงโครงสร้างประธานาธิบดีสหรัฐมาจากการเลือกตั้งหรือต่อให้ไม่มาจากการเลือกตั้งประเด็นก็คือว่าสมมุติว่ามีบุคลากรซึ่งสร้างความชิบหายวายป่วงระดับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะฮะถ้ารัฐพันลึกมีจริงในสหรัฐเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์หลุดจากตำแหน่งไปแล้วคราวนี้การมี Deep State ซึ่ง take action เพื่อประเทศชาติดีไหมเย่ ผมว่าดีเอาจริงๆผมชอบการที่มี Deep State คือผมวิเคราะห์ถึงเรื่องรัฐพันลึกเยอะนะฮะและผมเคยอ่านงานวิชาการของอาจารย์ผาสุกพงษ์ไพจิตรแล้วก็เคยอ่านงานวิชาการของท่านอื่นๆเยอะแยะมากมายก่อนที่จะมาถึงยุคพอลแชมเบอร์นะฮะมียุคดังคันแมคคาโกมีเยอะ อ่านมาหมด ถ้าให้ผมบอกท่านผู้ชมว่า Deep State ไม่มีประโยชน์เลยผมพูดไม่ได้หรอกเพราะว่าบุคลากรซึ่งบริหารประเทศชาติเนี่ยในแต่ละระดับเนี่ยที่ไม่ได้เรื่องเนี่ยนะฮะ ที่ห่วยแตกและไม่เข้าใจถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเนี่ยมีไหมมีและมันมีในทุกประเทศนะคือโดนัลด์ทรัมป์คือตัวอย่างของสิ่งที่มันเป็นความเลวร้ายที่สุดที่ประเทศหนึ่งจะได้มาซึ่งมีอำนาจในการบริหารประเทศแล้วในกรณีของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยความชิบหายวายป่วงซึ่งเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีกลไกพิเศษในการกำจัดกำจัดคนคนนี้มันก็ถูกมองเหมือนกันโดยนักรัฐศาสตร์หลายคนว่าเมื่อมันไม่มี final stop gap เนี่ยนะฮะมันพังจริงๆมันพังต่อหน้าต่อตานะฮะ มันพังต่อหน้าต่อตาแบบที่คุณไปคบกับคู่อริซึ่งเป็นศัตรูของประเทศอะไรเงี้ยคุณไปคบกับรัสเซียอะไรเงี้ยมันพังต่อหน้าต่อตาแบบที่คุณ flip จี ดี พี จากโตอยู่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาเป็นติดลบ สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนโยบายเรื่องเดียวอะมันพังต่อหน้าต่อตาแบบที่คุณไล่เจ้าหน้าที่สรรพากรออก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สองหมื่น กว่าคนอ่ะจนคุณเก็บภาษีไม่ทันอ่ะในปีงบประมาณปีนี้ คือทรัมป์สร้างความชิบหายวายป่วงในระดับที่ถ้ามีกลไกรัฐพันลึกอ่ะกำจัดไปแล้วในประเทศอื่นนะฮะโอเค ถ้าคุณจะให้ผมบอกว่า Deep State ไม่มีประโยชน์เลยผมก็คงจะพูดไม่ได้ แต่ประเด็นของผมมันคืออย่างนี้ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องซึ่งเหมือนกับว่าเขายอมรับตามข้อกล่าวหา แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของสิ่งที่สสพรรคประชาชนนำมาอภิปรายในรอบที่แล้วเนี่ยก่อนที่เขาจะถูกทำให้เสียจังหวะนี่นะฮะคือบทสรุปของรายงานที่หลุดในเอกสารที่หลุดที่เอามาแฉเนี่ยบทสรุปว่าภายในกี่ปีเนี่ยพลังของฝ่ายสีส้มเนี่ยจะนำมาสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งที่จะทำให้เข้าถึงอำนาจรัฐได้เต็มและ achieve หรือบรรลุเป้าหมายที่ฝั่ง progressive ฝั่งสีส้มต้องการ คือปัญหาคือคือที่น่าสนใจคือว่าในรายงานชิ้นนั้นน่ะสรุปด้วยนะฮะว่าภายในกี่ปีอาจจะเป็นอีก สี่ ปีหรือ แปด ปีมั้งอาจจะเป็นไม่ใช่ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สมมุติว่าในรายงานฉบับนั้น ซึ่งถ้าถ้าฟังไม่ผิดนะตอนที่ไปปรายในในสภาเนี่ยสรุปว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มั้งหรือประมาณนั้นน่ะ ฝั่งสีส้มเนี่ยจะบรรลุเป้าหมายในการที่จะเข้าถึงอำนาจรัฐเต็มๆคำถามของผมก็คือว่าสมมุติว่านี่คือ briefing ที่กรมนหรือฝ่ายความมั่นคงเขาได้เนี่ยซึ่งผมผมยังมองอยู่นะฮะว่าในที่นี้คือรัฐพันลึกในส่วนนี้กรมนหรือฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็คือทหารเนี่ยคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติในการปฏิบัติภารกิจนี้ ผมให้ benefit of the doubt สมมุติว่าเขาคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติ ในการเล่นภารกิจนี้เป็นรัฐพันลึกในการทำรายงานทั้งหมดเนี่ย action ที่เขาจะ take ที่เขาจะเสนอให้ผู้ซึ่งมีอำนาจ take ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สมมติมีการเลือกตั้งปี เจ็ดสิบ แล้วรอบหน้าพลังส้มยังไม่มา เสร็จแล้วในการเลือกตั้งปี เจ็ดสิบสี่ พลังส้มมาจริง ๆ และเข้าถึงอำนาจรัฐได้ ในกรณีที่มีอำนาจรัฐระดับระดับแค่รัฐมนตรีหรือสภาหรือนายกเท่านั้นนะฮะไม่ใช่อำนาจเต็ม คือแค่บริหารหน่วยงานราชการได้เฉยๆ แต่ว่าชี้เป็นชี้ตายยังไม่ได้ สมมุติว่าเขามีอำนาจในระดับนั้นเนี่ยข้อเสนอของฝ่ายความมั่นคงรัฐพันลึกในที่นี้ หรือกรมนหรืออะไรก็ว่ากันเนี่ยข้อเสนอของของหน่วยงานเนี่ยพิเศษเนี่ยข้อเสนอของเขาอะต่อผู้ซึ่งมีอำนาจ briefing executive summary ในการบรรยายสรุปต่อผู้บังคับบัญชาสูงสุด คือจะให้ทำอะไร ในฐานะยูทูบเบอร์จัดรายการ วันนี้รู้แล้วเอกสารจริง แล้วก็รู้แล้วว่าก็พุ่งเป้าไปที่สีส้มเนี่ยแหละ ซึ่งก็ไม่ใช่ข่าว ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ข่าวรู้กันหมดอยู่แล้ว สิ่งที่เป็นข่าวสำหรับผมที่ต้องควานหาจริง ๆ ก็คือว่า solution ของ Deep State ในกรณีที่ฝั่งสีส้มเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายได้จริงในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สมมติ หรือ เจ็ดสิบแปด หรือ เจ็ดสิบสอง แล้วแต่ผมก็ไม่รู้อ่ะสมมุติว่าเป็น เจ็ดสิบสี่เนี่ยแผนการของรัฐพันลึกที่จะเสนอให้ลงมือเนี่ยจะมีอะไรบ้าง เสนอให้ลงมืออย่างไรก็คือว่าเพิ่มพรรคการเมืองในระบบ แล้วก็ให้มีรัฐบาลผสมไปเรื่อยๆ โดยที่ฝั่งฝั่งสีส้มก็ถูกกีดกัน แล้วก็ถูกสอยถูกกึ่งกึ่งยุบ หรือถูกยุบ หรือถูกตัดสิทธิ์นู่นนี่ แล้วก็กลายไปเป็นฝ่ายค้านสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ จน die a slow death หรือหรือหรือ ยอมให้เขาถึงอำนาจแล้วก็พังไปหลังจากกลเกมวิชามารที่สร้างขึ้นมาโดยที่จะมีการทำ politics of destruction จนในที่สุดรัฐบาลของพรรคสีส้มไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินได้ ซึ่งอันนั้นอาจจะเป็น option ซึ่งน่าสนใจ หรือหรือมากกว่านั้นนะอายัดทรัพย์สินของทุกคนซึ่งอยู่ฝั่งสีส้ม แล้วก็ในระยะยาวไม่ปล่อยได้ผุดได้เกิดเลย โดยที่ตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตหมดเลยทั้งพรรคนั่นก็เป็นหนึ่งใน option ไม่ว่า option จะเป็นอย่างไรอ่ะมันเป็น option ที่แปลว่าจะมีการแทรกแซงกระบวนการการเลือกตั้ง และกระบวนการการทำงานของสภาผู้แทน เสร็จแล้วมันก็มีอีก option หนึ่ง อีก option หนึ่งเนี่ยเป็น option ซึ่งเกิดขึ้นจากพลวัตของ Deep State เอง option ซึ่งเกิดขึ้นจากพลวัตของรัฐพันลึกเองก็คือว่ารัฐพันลึก switch sides รัฐพันลึก switch sides and side with the people. Highly unlikely but not altogether implausible. Highly unlikely but not altogether implausible ไม่ได้แปลว่า not altogether impossible นะฮะ คือเอาจริง ๆ แล้วไปประมาณน่าจะ impossible ที่รัฐพันลึกจะ switch side and side with the people แต่ว่า it is potentially theoretically plausible. P L A U S I B L E. แต่ทั้งหมดนี้ very intriguing to cogitate and to ruminate what could be the thinking of the firmament.